หลังจากที่เราเช็คมอเตอร์แล้วนะครับ ปั๊มซัมเมอร์สนะครับไม่ลงกาวนะครับ เดี๋ยวเราลองถอดโหลดดูนะครับนี่เราถอดโหลดถอดโหลดไปที่มอเตอร์ซัมเมอร์สนะครับถอดออก ลอง on ดูนะครับ เสียงรีเลย์ทำงานครับ อันนี้ magnetic อันนี้เราต่อ magnetic พ่วงนะครับเพื่อจะให้โหลดไปทำงานครับอันนี้ยังไม่ได้ใส่โหลดนะครับก็ทำงานปกติ ก็จะไม่มีการทิปหรือว่าอะไรครับ เดี๋ยวลองใส่โหลดดู กาวก็ไม่ลงนะครับแต่ไม่รู้เกิดจากสาเหตุอะไร นี่ก็ใส่โหลด ปั๊มน้ำซัมเมอร์ไว้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวลอง on ดูนะครับ เสียงรีเลย์ทำงานเหมือนเดิม นี่เราจะให้มอเตอร์ทำงานแล้วนะ เสียงก็ทำงานอยู่นะครับ อ่าทิปแล้ว เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย เช็คกาวก็ไม่ลงนะครับ เดี๋ยวปิดเบรกเกอร์ไปก่อน น่าจะเป็นที่มอเตอร์แหละดูแล้ว